ตอนนี้ท่านมาแล้ว
มารัฐมนตรีมาแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
สมศักดิ์เทพสุทินครับ
ค่ะ คุยกับสมศักดิ์ <laughs> อยู่ประพัฒน์กับบุษยาสมศักดิ์สอง
สมศักดิ์สองสมศักดิ์หนึ่ง
<laughs> ค่ะ
อ่า
รัฐมนตรีคะตอนนี้เป็นไงคะ
ครับ ครับ
เท่าที่ได้รับรายงานมีคนได้รับบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์
อ่า คือถ้าดูจากข้อมูลที่เกิดขึ้นในช่วงแรกมันมีอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ
ค่ะ
เรามาดูโรงพยาบาลก่อนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยสิบเอ็ดโรงพยาบาลอันเก่านะ
ครับ
ปิดต้องปิดไปเลยเจ็ดนะแล้วก็บางส่วนเนี่ยสี่โรงพยาบาลแต่ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนเช้าเนี่ยที่จังหวัดตราดจังหวัดตราดเนี่ยก็โรงโรงพยาบาลคลองใหญ่นะครับย้ายผู้ป่วยในทั้งหมดของโรงพยาบาลคลองใหญ่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดโรงพยาบาลคลองใหญ่เนี่ยมันห่างชายแดนสิบกิโลเมตรนะครับ
อืม
สิบกิโลเมตรเราก็ย้ายผู้คนมาแต่ว่าผู้คนบาดเจ็บหรือไม่อย่างไรที่จังหวัดตราดเนี่ยไม่มีนะไม่มีผู้บาดเจ็บแต่มันมีเหมือนลูกระเบิดมันตกเข้ามานะครับก็เลยอพยพผู้ป่วยในซึ่งมันอยู่ใกล้ชายแดนตรงนี้เข้าเข้ามาที่แหลมงอบนะครับโรงพยาบาลแหลมงอบก็ประมาณนี้ข้อมูลประมาณนี้แ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ต่ว่าถ้าถ้าดูข้อมูลเดิมนะครับข้อมูลที่มันเกิดที่สี่ สี่จังหวัดนะครับอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยมีผู้ได้รับผลกระทบนะครับทั้งบาดเจ็บและก็เสียชีวิตรวมทั้งหมดสี่สิบหกรายสี่สิบ
อืม
โอ
หกรายนะเป็นข้อมูลของเมื่อวานเย็นนะครับสี่สิบหกราย
้ ค่ะ
เสียเสียชีวิตไปทั้งหมดสิบสามนะครับเสียชีวิตสิบสามเป็นอุบลราชธานีหนึ่งซึ่งผมจะเดินทางไปอุบลราชธานีกับ
ครับ
ข้าราชการผู้ใหญ่หลายท่านนะครับวันนี้ที่อุบลราชธานีเสียชีวิตไปหนึ่งและศรีสะเกษเสียชีวิตแปดนะครับ
ค่ะ โอ้
สุรินทร์สุรินทร์สี่
ค่ะ
สุรินทร์สี่ของเดิมแล้วแล้ววันนี้ที่ศรีสะเกษเนี่ยโรงพยาบาลที่เราต้องต้องปิดนะฮะปิดที่ศรีสะเกษเนี่ยโรงพยาบาลกันทรลักษ์ซึ่งกันทรลักษ์เนี่ยมีระเบิดตกตกใกล้ๆโรงพยาบาลไปตกในเซเว่นตกที่ปั๊ม
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ผู้คนเสียชีวิตแล้วเราก็อพยพคนไข้ในโรงพยาบาลภูสิงห์ นะในโรงพยาบาลภูสิงห์เอ่อเอ่อเป็นโรงพยาบาลภูสิงห์เนี่ยเป็นเขตเลือกตั้งที่กำลังจะเลือกตั้งซ่อมกันด้วยนะครับภูสิงห์ตรงนี้เนี่ยเอ่อต้องอพยพจาก
ครับ
ผู้คนในโรงพยาบาลตรงนี้นะไปอยู่ในโรงพยาบาลใหญ่ขึ้นแล้วก็จ่ายไป หลายโรงพยาบาลนะครับไปอยู่วังหินไปอยู่ปางกูไปอยู่ที่ ทับทันนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ไปอยู่สามโรงพยาบาล แล้วแล้ววันนี้เราไปที่อุบลราชธานีเนี่ย ก็จะต้องไปเปิดพื้นที่ที่อุบลราชธานีโรงโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เป็นต้นเพราะในพื้นที่ที่ยังสามารถรับคนเจ็บไข้ได้ป่วยได้อีกเยอะที่ อุบลราชธานีนะครับแต่ส่วน ที่ศรีสะเกษเนี่ย ไม่ไม่ไม่สะดวกแล้วนะไม่สะดวกเพราะว่าเป็นพื้นที่
ค่ะ
ที่ที่ที่ผมเรียนว่าเราต้องอพยพโยกย้ายผู้คนออกมา
ค่ะ ไม่ปลอดภัยแล้ว
ในส่วนต่างๆตรงนี้ครับแล้วว่าในส่วนภาพรวม
อืม
ภาพรวมเนี่ยเรามีศูนย์อพยพเท่าไหร่นะครับเป็นข้อมูล วันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
เรามีศูนย์ อพยพ อยู่ เยอะนะครับปริมาณจำนวน สองร้อยแปดสิบหกจุดนะครับสองร้อยแปดสิบหกจุด
โอ้ ค่ะ
รองรับผู้คนได้เราเตรียมไว้นะ สามแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบคน
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ เข้าไปพักพิงนะครับข้อมูลเมื่อวานเข้าพักพิงประมาณ เจ็ดหมื่นคนนะ
ค่ะ
อืม
ประมาณเจ็ดหมื่นคนประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทีมของ ของสาธารณสุขเนี่ยอย่างทั้งหมดเรามีทีมที่ จะปฏิบัติการด้านสาธารณสุขทั้งให้กำลังใจนะครับทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ทีมเล็กๆทีมใหญ่หรือจุดปฏิบัติการฉุกเฉินระดับสูงทีมแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศอะไรเนี่ยที่เรียกว่าสกายด็อกเตอร์หรือทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภัย
ค่ะ
หรือทีม ตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน
อืม
และสาธารณภัยด้านอนามัยและสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ที่พวกเราไป
ค่ะ
ดำเนินการอย่างทีม MCATT เนี่ย MCAT เยียวยาจิตใจเนี่ยก็
ค่ะ
MCAT เนี่ยก็จะใส่เสื้อกั๊ก สีขาวเห็นไหมสีขาวแล้วก็ใส่เหลืองเพราะ
ค่ะ
เดือนนี้เป็นเดือน แห่งความเป็นพิเศษของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับวันเฉลิมเนี่ยสีเหลืองแล้วก็ใส่
ค่ะ
เสื้อกั๊กสีขาวอันนี้เป็น MCAT แต่ของกระทรวงโดยตรงสำนักงานปลัดสำนักงานรัฐมนตรีก็ เป็นเสื้อกั๊กสีดำนะสีดำถ้าเป็นของอนามัย
ค่ะ
เรื่องอะไรโต้ตอบภาวะฉุกเฉินสาธารณภัยด้านสิ่งแวดล้อมก็เป็นสีฟ้าอย่างนี้ฮะกระทรวงสาธารณสุขมีหลายสีที่จะเข้าไปดูแลไปเยียวยา
ค่ะ อืม อันนี้คือระดมลงไปตามตามศูนย์อพยพเหรอคะเขาเรียกเป็นศูนย์อะไรศูนย์
ครับ ทั้ง เดิมทีเดียวก็มีสี่จังหวัดนะที่ลงไปนะหกร้อยสองทีมรวมทั้งหมดเลยเนี่ยหกร้อยสองทีมนะที่ของกระทรวงสาธารณสุขทีมหนึ่งอย่างน้อยก็มีสามคน
ศูนย์พัก ค่ะ
ครับ
นะครับในศูนย์อพยพอย่างน้อยหนึ่งศูนย์ก็จะมีอย่างน้อยก็ก็ก็สามสามคนนะครับสามคนศูนย์ทั้งหมดก็ตามที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ เท่าที่ได้รับรายงานเนี่ยค่ะ เอ่อ ขวัญและกำลังใจของชาวบ้านเป็นไงบ้างคะ เพราะว่าหลายคนก็แบบตื่นตระหนกแล้วก็กลัวกันเนี่ยค่ะ ท่านรัฐมนตรี
ก็มันเป็นผู้คนที่อยู่ในรัศมีนะครับในรัศมีของกระสุนปืนเนี่ยที่เราดูเนี่ยเราดูโดยไม่ได้ถามจากทางกลาโหมอะไรนะครับแต่เรา
ครับ
ค่ะ
ดูจากจุดที่กระสุนตกหรือระเบิดที่มันตกมาวัดจากชายแดนมาประมาณห้าสิบกิโลเมตรนะครับเราก็ต้องพยายามอยู่ให้ห่างไกลจากจุดนั้นขวัญและกำลังใจของผู้คนทั้งหลายเนี่ยถ้าเราก็เอาทีมของ MCATT MCATT เนี่ยเป็นทีมเยียวยาจิตใจนะครับได้เข้าไปการพูดคุยนะครับในจำนวนทั้งสองร้อยแปดสิบหกจุดแล้วก็ส่วนของการดำเนินการตรงนี้กระทรวงมหาดไทยเป็นหลักเป็นหลักในการที่จะเพิ่มเติมหรือใช้งบประมาณของงบประมาณมาให้แต่ละหน่วยงานเข้าเข้าเข้าไปช่วยกันนะครับทำการบริการพี่น้องประชาชนนะครับกำลังเป็นจุดที่เริ่มต้นและผมก็เข้าใจว่าในช่วงของวันสองนี้ก็คงเข้าที่กันทั้งหมดนะครับเราก็ภาวนาให้การสู้รบจบโดยเร็วนะครับจบโดยเร็วแต่ว่าก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรแต่เราทำตามหน้าที่เราต้องการความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนเพราะสงครามหรือการสู้รบครั้งนี้เขมรเขมรเนี่ยทำร้ายประชาชน
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
นะฮะเขาทำร้ายประชาชนยิงเข้ามาในพื้นที่ชุมชนมีผู้คนมีเด็กเสียชีวิตในสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราก็ที่ทำการประณามนะครับประณามไปตั้งแต่วันแรกวันแรกคือนะคือวันพฤหัสนะครับที่เราได้ประณามไปแล้วก็ได้จัดการในส่วนของการสื่อสารประณามให้เป็นภาษาสากลไปทั่วนะครับเพราะการทำร้ายประชาชนให้เด็กและผู้หญิงนะครับเสียชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ขาดซึ่งมนุษยธรรมอย่างร้ายแรงครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ทีนี้เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ทีมเจ้าหน้าที่พอเพียงไหมคะ เราต้องต้องย้ายไปยังไงไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเห็นบอกว่าขอเลือดบริจาคเลือด
ความจริงเลือดเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้อะไรมากหรอกครับเพราะเราดูจากคนเจ็บนะครับคนเจ็บคนเสียชีวิตเนี่ยรวมทั้งหมดมันสี่สิบหกคนนะครับแล้วในขณะที่พี่น้องประชาชนคนไทยเขาก็
อ๋อ ค่ะ
บริจาคเลือดนะผ่านสภากาชาดเนี่ย เป็นจำนวนมากแทบทุกจังหวัดที่เขา รณรงค์กันในขณะนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ผมก็ไปทาง ตะวันตกนะครับไปราชบุรีไปสมุทรสาครทั้ง แรงงานต่างชาติอย่างพม่าเนี่ยเขาก็มาบริจาคเลือดนะครับคนไทยก็บริจาคเลือดได้ ได้ห้าร้อยกว่าถุงนะครับห้าร้อยกว่า
ครับ
ค่ะ
ถุงก็ถุงหนึ่งก็สามร้อยเจ็ดสิบซีซีนะครับในบริเวณดังกล่าวนั้น ผมเชื่อว่า เลือดไม่ขาดนะไม่ได้ขาดแคลนแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
แสดงความรักสามัคคีของคนไทยเราด้วยกันนะครับก็มีหลายองค์กรที่ออกมาแสดง จุดยืนอย่างเด่นชัดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกคนครับ
อืม
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยไปในส่วนของอุบลที่ที่ที่ท่านจะไปเนี่ยค่ะเอ่อจะไปสั่งการอะไรยังไงไหมคะท่าน
ผมผมจะไป ดูในเรื่องของอ่าการอพยพ ผู้ผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยในจังหวัดอื่นๆเนี่ยจะให้พื้นที่อุบลเนี่ยรองรับเพราะที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมีโรงพยาบาลใหญ่ที่ยังสามารถรับได้นะครับไม่เต็มอันนี้จะเอา อุบลแล้วก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปขอความร่วมมือกับข้าราชการทุกทุกฝ่ายนะครับซึ่งเดินทางไปในวันนี้ก็จะไปพูดไปคุยไปขอความร่วมมือนะครับแต่ว่าทุกฝ่ายเขาก็ให้ความร่วมมือดีอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยๆผม ผมก็ไปในช่วงอ ของภาคอีสานมันเป็นภารกิจด้านอื่นด้วยก็ก็
ครับ
ค่ะ
ไปอยู่เสมอเสมออยู่แล้วก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่วันนี้ก็จะไปอีกครับเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสี่จังหวัดตรงไหนเข้าได้ก็จะเข้าไปครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าในส่วนของครอบครัวของผู้สูญเสียทั้งทหารกล้าของเราแล้วก็พลเมืองผู้บริสุทธิ์ตรงนี้เราจัดทีมแพทย์เข้าไปดูแลเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยหรือยังครับ
ใช่ครับเข้าไปหมดนะครับที่ที่ผมเรียนว่าเรามี ตั้งกี่กี่ต้อง
หกร้อยสองทีม
หกร้อยสอง
หกร้อยสองทีม
ครับ
ทีมค่ะ
เอ่อหกร้อยสองทีมเนี่ยทีมอย่างน้อยก็สามคนนะครับในทีมหนึ่งเราก็เข้าไปทำงานอย่างเต็มที่ร่วมแรงร่วมใจกันเต็มที่ครับเมื่อวานนี้
ครับ อืม
อ่า กรมสุขภาพจิต ก็นำร่องไปนะครับ
ค่ะ
ท่านรองปลัด ท่านปลัดวันนี้ก็จะไปด้วยกันครับ
อืม
อืม ค่ะก็ส่งกำลังใจดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะรัฐมนตรีคะ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณ
ค่ะค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สมศักดิ์คุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บุษยา
ครับ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ